ผมว่าผมกับคุณผู้ชมไม่ค่อยเจอกันเลยนะนะวันนี้ก็จะมา cast เกม ศูนย์ศูนย์หนึ่งเฮ้ยแล้วมันแม่งอะไรกันเนี่ย รวม รวมดิเว้ย มันไปไม่ได้ไม่ไง บุกฐานเออ เอาแล้วแม่งอ่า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  มาป่วนป่าเสยพวกนี้ ไม่กลับเหรอ เฮ้ยไปพวกนางโง่ ตอนนี้ เล็งมันตาย นะครับ เล็งมันตายแล้ว มันก็น่าจะเลทต่ำกว่าผมนะมึง นะครับนี่นี่นี่ โอ้โอ้โอ้ ใจเย็นนะพวก ไอ้พวกนี้มันเล่นไม่ซื่อ ดีแรกยังวะ บานก่อนดีกว่าเดี๋ยวตาย มันน่าไป ไล่ฆ่าอย่างไรพวกมัน แล้วอะไรกันนะ <laughs> อู้ตัวเล็กๆเท่านั้นเลยรีบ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 ไปเดี๋ยวของหมด ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งว่ะ โอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ย ไปไงนี่ ตันดีใช่ไหมโห อะไรนะกูมาช้าแล้ววะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งหมดแล้ว ตอนนี้ก็ยังฟาร์มไม่ราบรื่นเท่าไหร่นะ เพราะเพื่อนแม่งก็บวกอยู่นั่นแหละนะ เดี๋ยวเราตามก่อนละ เฮ้ย เอาว่า แล้วเลนกลางแล้วเป็นอะไรกัน ซื้อรองเท้าก่อนนะโอ้ยวิ่งหนี อ๋อเพื่อนโดนลุมเพื่อนโดนลุม ได้แต่สะกิดมันนี่เอ้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมเหมือนกูไม่สำคัญเลยวะ เอาสกิลเบาอีกตัว ไอ้เหี้ยเอ้ย สวยครับสวยพยายามจะฟาร์มให้เร็วละ ตังมันก็นำอยู่ดี ไวโอฟาร์มอะฮะ ให้ไวโอฟาร์มอะ <coughs> ฟัก ก็มันยูฟันไม่โดนของไม่มีไง ไวโอระวังโดนล็อกในป้อมนะ ไม่ไง ตายในเวลาที่กำหนดไง reset ให้เลย เฮ้ย โจ๊กเกอร์ เอาเหรอวะเอาเหรอ carry ตัวหนึ่งอะเออ แค่ carry อะ เจ็บนะเจ็บนะ ไปเพื่อนเอาเลยอ่ะ สวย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  นี่ อ่าอ่าอ่า เอออ่าอ่าอ่า โอ้ยกี่ตัววะเนี่ย ไปละไป ไม่ตายวะ ของมันยังไม่มีเอาของมันไม่มี ไปแล้ว อ้าว โอ้ skill หนีมันเพียบเลย โอ้โหโจ๊กเกอร์มาอีก พยายาม safety ไม่ให้ตัวเองตายแล้วพยายาม พยายามแค่นี้ เราเก็บของก่อน ลุมไหมล่ะลุมไหมล่ะ คอมโบเดียวแตก ไอ้เหี้ยเข้าป้อมอีกสวย สวยเลยสวยเลย เริ่มมีของคนเริ่มมีของ ดันเลยดันเลย คลิปเปิดแล้วก็ใส่เลยฮะ ดีมาก แรงมาก สู้ไม่ได้หรอก สู้ไม่ได้หรอก สู้บัตเตอร์ไฟไม่ได้หรอก ลิงโง่ อะไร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  เอา อะไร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  อะไรหนีอย่างเดียวอะไม่เข้าไปหรอก เอาดิ พระดิ <laughs> skill เดียวแค่เพียงพอ อะไรอะเราเอาเอาเกาเกา เกา อะไรอีกอะไรอีก อมตะอีก เอาตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ไม่อมตะ เกาไปเรื่อยๆครับพวกนี้ คันนะไหมคันก็ว่าเออ คันขนาดคันเชลว่ากี่ตัว ดูด้วย หมาหลวงเหรอหมาหลวงเหรอหมาหลวงแพ้หมาลายนั่นลูกเบา อีกแกะ ห้าวันจังวะ ถอยก่อน ลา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  อะไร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  ตีป้อมแม่งเลย เฮ้ยที่หนึ่ง โอ้ my god ลีกินเด ลีกินเดนะครับ ไม่ตายสักตัว สวยพี่สวย เลงฟังว่า แบกไม่ได้ เดี๋ยวผมจะขอบอกไปขึ้นนี้ก่อนนะ นานจะลงคลิปนะ ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย